ค่ะ เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าในช่วงใกล้ปีใหม่อะค่ะ แล้วก็เป็นการโปรโมทสินค้าตัวใหม่ของทางเราในตัวด้วยอะค่ะ คือลูกค้าจะได้รับฟรี รับสินค้าไปแล้วใช้ดีไม่ดียังไง ให้กลับมาแนะนำรีวิวให้กับทางเราได้อะค่ะ
อ๋อของ
อันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ของ Lazada ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราเป็นตัวแทนโปรโมทสินค้าให้กับทาง Lazada เขานะคะ
ให้ผม add ไลน์ไปส่งเจ้าส่งไลน์มาเบอร์ผมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะส่งสินค้ารายละเอียดเข้าไปให้กับลูกค้ายืนยันสินค้าก่อนนะคะก็ยืนยันรับสิทธิ์กับหนูอีกทีนึง
อ๋อทาง
แล้วก็แจ้งที่อยู่กับหนูนะคะ
มันเปิดดูไม่ได้ครับมันไม่มีเน็ตครับ
อ๋อ หมายถึงว่าเน็ตมันจะตัดถูกต้องไหมคะลูกค้า
ใช่ครับผม
อ๋อ งั้นให้หนูส่งทิ้งไว้ในไลน์ได้เลยใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวลูกค้าสะดวกแล้วเข้าไปเลือกสินค้ากับหนูนะคะ
ใช่ ได้ครับผม
ได้ค่ะอ่าชื่อไลน์ของหนูคือฝ่ายบริการลูกค้า ซี แปด นะคะ
ครับผม
ตอนนี้หนูส่งเป็นสินค้าตัวอย่างให้กับลูกค้าทางไลน์แล้ว เดี๋ยวลูกค้าหลังจากวางสายแล้วเห็นข้อความตอบกลับหนูด้วยนะคะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวหนูจะให้เข้ายืนยันรับสิทธิ์